จ้าวันนี้ก็ฤกษ์งามยามดีนะจ๊ะก็เอารถมาเจิมแต่เช้ากันนะจ๊ะ9 โมงนั่นแหละแต่ว่ากว่าจะได้ออกคลิปเนาะ <laughs> วันนี้ฤกษ์ดีทางทิศหรดีนะจ๊ะก็เลยหลวงตาก็บอกว่าให้หันรถ ไปทางทิศหรดีจ้ะ เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะวันนี้ เช้านี้ก็ขนกันไปหมดบ้านละจ้าคุณยายทวดด้วยเนาะก็อยากไปด้วยนะจ๊ะก็พาไป ดูการ เจิมรถนะจ๊ะของ หลวงตาเนาะนี่ หลวงตาก็จะคล้องพวงมาลัยให้เนาะนี่จ้ะ พวงมาลัยเราก็เตรียมไปนั่นแหละจ้ะเนาะ <laughs> เพื่อเป็นสิริมงคลนะจ๊ะ ฤกษ์งามยามดีนะจ๊ะวันนี้เนาะ นะจ๊ะ ท่านก็ จะมี นี่ของสิริมงคลนะคะ มอบให้ด้วยนะจ๊ะ ฤกษ์งามยามดีมาค้ำมาคูนเขาเด้อขับขี่ปลอดภัยนะจ๊ะกองเตก็โอ้ยชอบดูละจ้ะนั่งดูจ้องเขม็งเลยนะคะ ตามติดทุกขั้นตอนเลยนะจ๊ะกองเตคือชอบดู นี่นะจ๊ะ ท่านก็กำลังจะทำพิธีนะจ๊ะสวดกันนานอยู่จ้ะนะจ๊ะ เวลาเราได้ไปเจิมเนาะมันก็จะเป็นขวัญและกำลังใจเนาะในการขับขี่การเดินทางเนาะ นั่นละจ้ะเวลาเรามีออกรถใหม่หรือว่าอะไรเนาะ ก็จะให้ท่านไป เจิมรถให้นะคะ ท่านก็จะสวดไปเนาะคาถาอะไรก็ไม่รู้แหละ จังยาวนะคะสวดไปทำไปเนาะ ดูกองเตนั่งดูด้วย สนใจจริงๆเลยจ้ะ <laughs> สวยมากเลยจ้ะ ท่านก็เขียนนะคะอักขระเนาะ อักขระ ต่างๆเนาะ อ่านฉันก็อ่านไม่ออกหรอกเนาะ แต่ว่าก็จะเป็นภาษาบาลีอะไรก็นั่นแหละเนาะ นะจ๊ะ นี่กำลังปิดทองนะจ๊ะกองตีก็ตาม ดูอยู่ นะจ๊ะอยู่ห่างๆนะก็จะเป็นขวัญและกำลังใจนะของคนขับขี่การเดินทางเนาะต้อง มีการนี่แหละเป็นสิริมงคลนะจ๊ะ นี่เห็นไหมคะ สวยมากเลยจ้ะนะคะเสร็จแล้วท่านก็ เจิมนะคะท้องนี้เนาะ ทั้งที่ ขับรถเนาะตรงขับรถนะจ๊ะ แล้วก็จะเจิมข้างหน้าด้วยจ้ะเจิมข้างหน้าแล้วก็มี เจิมข้างหลังนะคะกระโดดตัว กองตีตามติดตลอดนะจ๊ะ เด็กหน่อยกำลังอยากรู้อยากเห็นเนาะอยากจะรู้ว่าทำยังไงกันนะเนาะ แล้วก็เจิมด้านหน้าจ้าโอ้ยขอให้เฮงให้ปังนะจ้านะคะแล้วก็เจิมด้านหลังเนาะนะคะปิดท้ายนี่แหละจ้ะเรียบร้อยแล้วก็สวดทยันโตนะจ๊ะ พรมปะน้ำมนต์เนาะนี่แหละจ้ะ ก็เป็นสิริมงคลนะคะแก่การที่เราได้ไป นี่แหละจ้ะ เจิมรถนะคะที่ออกใหม่เนาะ นี่นะ ก็พรมน้ำมนต์นะคะ ก็เปียกกันทั้ง ทุกคนละจ้ะเนาะทั้งรถทั้งคน นะคะ วันนี้รับ โชครับน้ำมนต์เนาะ หมานๆจ้า